สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ
ยิปซีโอสิริกรนะ
CEO สิริกร
ก็เข้ามากันได้นะครับนะเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นโดยมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในรายการทุกรอบ ท่านอาจารย์โอ ก็ได้เดินทางมาเป็นประธานกันไปแล้ว กดแชร์ออกไปแซ่ นะ เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น นะ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม ถามกันเข้ามาได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการกันไปแล้วนะ มาเร็วเซ่ แล้ว
อืม ปุริมานนะคะ อ๋อ ชื่ออะไรนะเขาชื่ออะไรนะ จำอีกชื่อหนึ่งไม่ได้คุณปุริมานอิสอาดผลนะคะ ไม่เห็นนานแล้วจะเมื่อวานอาจารย์เพิ่งนึกถึงคุณนะวันนี้คุณมาทักอาจารย์เลย สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
ชื่อเล่น
คำถาม
คำถาม กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,099 แชร์
9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
คำถาม
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์
9,099 แชร์
และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้ว
อันนี้ล้อเล่นนะคะ คือที่บอกว่า 9,900 เนี่ยล้อเล่นนะ แชร์ให้มันมีคำว่าผู้เขาเลยสัญลักษณ์นะคะ ข้างหลังชื่อเนี่ยก็จะถูกต้องนะคะ แชร์แล้วค่ะชื่อหน่อยค่ะ ใช่ ชีวิตช่วงนี้ชีวิตจะดีขึ้น อะไรนะ ไม่รู้อ่ะ อาจารย์ทำช่วยอ่านหน่อยดิ
พิมพ์ใหม่ดีกว่า ถ้าอ่านไม่ออกให้พิมพ์ใหม่ไปเลย นะ ถ้าไม่เข้าใจไม่ตอบครับ
ช่วงนี้ชีวิตจะดีขึ้น อะไรอ่ะ
ให้พิมพ์ใหม่สิ จะไปดัน
เดี๋ยวพิมพ์ใหม่นะคะ พิมพ์ใหม่นะหน่อยนะ
จะไปดันด้นอ่านทำไม
ปอย17 อีก 24 ชั่วโมงจะถูกรางวัลไหมครับ ดู3วันนะคะ
อ่ะดู 20 ชน
แล้วเขาจะดู24 ชั่วโมง ปอย 17 ถูกรางวัลไหม
อ่ะ ไพ่บอกมันได้จากงานมากกว่านะอันเนี้ยนะมันไม่เกี่ยวกับรางวัลนะมันเกี่ยวกับว่าถ้าทำงานได้ไงไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวกับรางวัลแต่ถ้าจะได้รางวัลน่าจะ ถามว่าได้ไหม
ไม่เห็นนะเพราะมันไม่ใช่ไพ่เหรียญโดยตรงถ้าไพ่เหรียญนะพูดถึงรางวัล
คือถ้า 24 ชั่วโมงเนี่ยไม่ได้แน่
อืม
เพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นผลลิตผลนี้ต้องใช้เวลานะคะ
อืม
แชร์แล้วระดาทะเลาะกับแฟนอยู่จะเลิกกันไหมคะ เขาจะมาง้อเราไหมคะ
ไม่ดูครับ เรื่องเลิกไม่ดูครับ
ไม่เลิกไม่เลิกนะคะ ไม่ดูเรื่องเลิกนะคะ ขวัญถามเพิ่มแชร์แล้วค่ะ
ถามเพิ่ม
อะไรอ่ะ
ไม่ดูครับเรื่องถามเพิ่มครับนะ
ลูกสาวคนกลาง
คือเรื่องคนอื่นทำไมต้องเอามาให้เรา
ไม่คือหมายถึงถ้าเวลาเราจัดรายการเนี่ย เพจละ1คำถามนะคะ คือเพจหนึ่งก็คือ1รายการ เราทำที่ชมรมโหราศาสตร์เอกอู่เทพนิมิตพยากรณ์เป็นเพจแรก รายการแรกนะคะ ถามได้1ข้อ 2 สหวิทยาโหราถามได้1ข้อ 3 นะคะที่นี่นะคะ ยิปซีโอสิริกรถามได้1ข้อนะคะ อย่าทำให้เรางงมากไปกว่านี้เลย โอ้ฉันจะ มึนละ วันนี้เหนื่อยออกไปข้างนอก คิดถึงอาจารย์ทั้งสองคนตลอดค่ะ สวดมนต์ก็นึกถึงอาจารย์ทั้งสองคน ด้วยค่ะเอาคุณปุริมานคุณหน่อยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็สาธุด้วยนะคะ คุณหน่อยถามใหม่นะคะ ขวัญค่ะ ถ้าได้งานเซเว่นจริงๆ ผู้จัดการร้านเก่าจะพูดอะไรกับผู้จัดการคนใหม่ไหมคะ พอดีทะเลาะกับผู้จัดการเก่ามาค่ะ เขาหาว่าเราทุจริตงานค่ะ
คือทุกอย่างเนี่ยผมจะบอกไว้อย่างหนึ่งผมจะดูตามหน้าไพ่ว่าดีหรือไม่ดีนะไพ่บอกว่าเขาก็ไม่สามารถไม่อาจจะตัดสินใครได้ด้วยตัวเขาเองอันเนี้ยถึงใครจะพูดยังไงอ่ะเขาเหมือนกับว่าเขาจะดูการกระทำมากกว่าคำพูดของคนนะอันไพ่ใบเนี้ยนะ คือถ้าคุณอ่ะตั้งใจจริงและทำจริงอ่ะ คุณก็
เขาก็จะเห็นความดีของคุณเอง
รอดพ้น อย่าไปตั้งแง่ครับนะผมบอกให้นะที่ทำงานแต่ละที่อ่ะ คนที่เขาปกครองหรือคนที่เขาทำอ่ะเขาจะดูผลงานมากกว่าครับเนื้องาน ถ้าคุณอย่าไปใส่ใจเรื่องว่าจะไปคุยกับคนใหม่หรือคนเก่าเชื่อผมสิว่าอย่างหนึ่งว่า อย่า
ถ้าเราทำดีแล้วอ่ะยังไงมันก็ชนะคำพูดร้ายๆหมดนะคะ แล้วอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าจะจริงหรือไม่จริงแต่ว่าไพ่มันขึ้นว่าเขาจะดูจากผลงานมากกว่า
ดูจากการกระทำมากกว่านะครับนะ
ดูจากการกระทำมากกว่าต่อไปนี้ ฮะ อะไรนะ ปุ่มกดหนูไม่ดีค่ะอาจารย์ อ๋อค่ะขอบคุณค่ะลูกสาวคนกลางนะคะปุ่มกดหนูไม่ดีค่ะอาจารย์ ถามว่าชีวิตหน่อยจะดีขึ้นไหมคะ
เอาเป็นว่าชีวิตเราจะดีขึ้นไหมแค่นั้นนะ ไพ่บอกอยู่ที่ตัวเราทำทั้งหมดเลย
อยู่ที่คำพูดเราด้วยการกระทำด้วยแล้วก็
ไพ่ใบนี้ควรสวดมนต์เสริมดวงให้ตัวเองด้วย
ความคิดด้วย
นะ
พูด คิดทำในสิ่งที่ดีแล้วก็จะดีขึ้นนะคะ
เมตตามหานิยม ท่านอาจารย์โอ
คุณบีสามีนอกใจบ้างไหมคะ
ไม่ดูครับเรื่องนอกใจครับเพราะ เขาเรียกว่าถ้าเรื่องอะไรที่เรา
เดี๋ยวอาจารย์ต้องกินอาหารหมาอะไรแบบเนี้ย
อาจารย์ต้องกินอาหารหมาแล้วนะเพราะว่า
ถ้าเกิดตอบคำถามนี้อาจารย์เป็นพรีเซนเตอร์ให้เลยนะ
กลายเป็นหมาไปเลยนะบอกตรงๆนะเวลาจะถามอะไรอ่ะคิดหน่อยว่าอาจารย์จะโดนด่าหรือเปล่านะ
อืม
อาจารย์อ่ะ ไอ้คำแบบเนี้ยอาจารย์ทำแต่ยุคแรกๆอาจารย์โดนด่าเละเทะอาจารย์ยังไม่ทำอ่ะนะ
มันเขาไม่ได้ด่าตรงๆหรอก
เนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลองแถมมาโดนด่าด้วยก็ไม่มีใครเขาตอบอะครับนะ ถ้ามาบอกอย่างเงี้ยนะ
บีการเงินเป็นไงบ้างคะ
หาได้อยู่นะ
ได้
นะเพราะฉะนั้นคำถามพวกเนี้ยถ้ามาถามผมผมไม่ตอบนะ
ได้
นะ ถ้าไม่อยากแบบโดนเขาด่าหรือสาปหรือแช่งนะอาจารย์ผ่านเรื่องราวเหล่านี้มาเยอะอาจารย์รู้ว่า ไอ้คนถามก็ถามไปนะถ้าอยากถามมาไปดูส่วนตัวดีกว่ากับผมอาจารย์ท็อปนะครับ 1,500 บาทเท่านั้น
อยากรู้แบบว่าถามไม่อั้นถามได้ทุกข้อถามได้ทุกเรื่องนะแบบอะไรอย่างละเอียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูส่วนตัวทางแชทมามีค่าครูนะคะ
คือประสบการณ์อาจารย์นะดูกันมาก็ไม่ต่ำกว่า20 กว่าปีนะแล้วไอ้เรื่องแบบดูแบบ
20 ปี
ทั่วไปอ่ะถ้าถามแบบเนี้ยถ้าถามอ่ะ
พอแล้วช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะเขารู้แล้ว ไม่โอเครียดโอเครียด
นะเอาล่ะเดี๋ยวดูเวลาก่อน
โอรู้สึกว่ามันพลังมันจะหมดไงไม่รู้
อ่ะเดี๋ยว
วันนี้ไปทำบุญมาด้วย
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะแล้วผมครับตามนี้ครับเอาละไปแล้วนะครับนะ